สวัสดีค่ะ วันนี้แก้วจะมาพูดถึงประโยชน์ของลูกไหนนะคะ ลูกไหนหรือลูกพลัมค่ะ หรือแล้วถ้าตากแห้งจะเรียกว่าลูกพรุนนะคะ ลูกไหนนี่จะมี
เปิ้นข้างทางก็เห็นจ้ะ
ทั้งลูกใหญ่ลูกเล็กค่ะ อันนี้ที่แก้วซื้อมานี่จะเป็นลูกใหญ่นะคะ
มีทั้งแอปเปิลมีทั้งไอ้ ลูกพรุนแล้วก็ไอ้
นี่แก้วจะกินสดนะคะ
ไอ้อิหยังเกาะ
คนเราส่วนมากจะรู้ว่าน้ำลูกพรุนเนี่ยค่ะ หรือลูกพรุนแห้งเนี่ย เวลาเราท้องผูกเราจะซื้อมากินใช่ไหมคะ ทั้งน้ำลูกพรุนและลูกพรุนแห้ง แต่ ลูกไหนหรือลูกพรุนเนี่ยมีประโยชน์มากกว่านั้นค่ะทุกคน ในลูกไหนหนึ่งลูกนะคะ ลูกไหนสดนี่นะคะ นี่แก้วจะกินสดนะคะ ในหนึ่งร้อยกรัมอะค่ะ จะสามารถช่วยป้องกันได้หลายอย่างเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ช่วยป้องกันริ้วรอย และรอยเหี่ยวย่นนะคะ ไม่ให้เราดูแก่เกินไป เกินวัยอะไรเงี้ยค่ะ สองนี่ค่ะ ช่วยบำรุงสมองนะคะ และดีต่อความทรงจำค่ะพี่น้อง ข้อสามนะคะ ช่วยเสริมสร้างกระดูกของผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน อย่าง อย่างแก้วเนี่ยให้แข็งแรงนะคะ เพราะว่าถ้าเราอายุเยอะแล้วหมดประจำเดือนแล้ว กระดูกเราจะบางนะคะ เสี่ยงต่อการเป็นกระดูกพรุนเขาเรียกเนาะ หักเปราะได้ง่ายว่างั้น แล้วก็ ข้อสี่นะคะ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด อันนี้สำคัญนะพี่น้อง ข้อห้าค่ะ ช่วยให้ร่างกายมีระบบขับถ่ายที่ดี อย่างที่เรารู้นั่นแหละ แก้อาการท้องผูกนะคะ เพราะมีฤทธิ์เหมือนเป็นยาระบายได้นะคะ ข้อหกนะคะ ช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรง นี่ยิ่งเยี่ยมเลยนะ หัวใจเรานี่จะต้องแข็งแรง ข้อเจ็ดนะคะ มีสารอาหารอีกเยอะเลยค่ะ เช่น โพแทสเซียมค่ะ แคลเซียม แคลเซียมนี่ก็ทำให้กระดูกแข็งแรงเนาะ วิตามินซีค่ะ มีวิตามิน เอ ด้วยนะคะ และมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ว่าป้องป้องกันรอยเหี่ยวย่นนั่นเองนะคะ ข้อแปดนะคะ มีแมกนีเซียม ฟอสฟอรัส วิตามิน เค ค่ะ เมื่อกี้มีวิตามิน เอ แล้วนะ ตอนนี้มีวิตามิน เค ด้วยค่ะ แล้วก็มีโฟเลตด้วยค่ะ แล้วก็ ถ้าสมมุติ ไม่ได้สมมุติค่ะ เรื่องจริงว่า ผลไม้หรืออาหารทุกอย่างนะคะ เมื่อมีผลดีแล้วก็ต้องมีผลเสียค่ะ อย่างลูกไหนนี่ถ้าเรากินเยอะมากเกินไป ไม่ว่าลูกไหนลูกไหนแห้งหรือลูกไหนสดนะคะ จะทำให้อาจจะทำให้เกิดอาการท้องร่วงท้องเสียได้นะคะ เพราะ เขาจะมีรสอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ แต่ถ้าลูกไหนลูกเล็กๆนี่จะเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวและฝาดนิดๆ ถ้าเราคลึงๆหน่อยก็จะออกหวานนิดๆนะ แต่ว่าถ้าลูกใหญ่นี่คะ หวานชุ่มฉ่ำนะ รสเปรี้ยวจะน้อย กว่ารสหวาน แต่ อร่อยมากค่ะ จะมีน้ำเยอะมากกินแล้วแบบสดชื่นนะพี่น้อง เมื่อกี้กล่าวถึงไหนแล้วนะคะอ๋อเพราะว่าอย่างนี้นี่เอง เขาจะมีสารที่แบบแก้การท้องผูกเป็นยาระบายถ้าเรากินเยอะก็อาจจะท้องเสียได้นะคะและคนที่เป็นโรคไตนะคะไม่ควรกินเยอะหรือไม่ควรกินถ้าเป็นโรคไตขั้นรุนแรงแล้วก็ไม่ไม่น่าจะกินไม่สมควรจะกินนะคะ แต่คนที่เป็นน้อยๆก็กินได้แต่กินพอประมาณค่ะเราต้องจำกัดการกินนะคะเพราะว่า ลูกพรุนน่ะหรือลูกไหนเนี่ยเขามีโพแทสเซียมสูงค่ะ เพราะว่าคนเป็นโรคไตอาจทำให้เป็นอันตรายต่อไตอาจจะทำให้เป็นไตวายอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ก็คือไม่ว่าอาหารหรือผลไม้ใดๆเนาะเราควรกินให้หลากหลายนะคะไม่ควรกินซ้ำซากจำเจแบบเดิมอยู่ทุกวันทุกมื้ออย่างเงี้ย ควรกินหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วจะบอกว่าบ้านเราเนี่ยคะลูกไหนลูกใหญ่ๆแบบนี้ค่ะกิโลละเจ็ดสิบบาทเองพี่น้องลูกใหญ่นี่คุ้มค่ามากกินลูกเดียวอิ่มนะคะต่อต่อครั้งอะอิ่มแก้วจะกินหลังกินข้าวค่ะแก้วเลิกงานมาเหนื่อยๆแก้วจะกินข้าวแล้วก็กินลูกไหนความที่เขาชุ่มฉ่ำรู้สึกสดชื่นแจ่มใสค่ะเนี่ยค่ะคืออร่อยมาก บอกไม่ถูกพี่น้องแต่ถ้าลูกเล็กๆนะคะลูกเท่านิ้วก้อยหรือเท่าพุทราหม้อบ้านเราเลยนะ อันนั้นอะโลยี่สิบห้าบาทเองค่ะ แต่เปรี้ยวนะคะส่วนมากที่ทำงานเขาจะซื้อมากินแบบว่าจะมีรถมอเตอร์ไซค์มาขายเนาะถุงละยี่สิบบาทแต่ถ้าซื้อเป็นกิโลนี่แฟนไปซื้อมาที่มหานาคยี่สิบห้า ก็ ก็จะกินพริกจิ้มจิ้มพริกกับเกลือแต่แก้วไม่ชอบกินพริกกับเกลือแก้วก็จะกินเปล่าๆครึ่งๆหน่อยนะคะ ส่วนลูกใหญ่อย่างเงี้ยหวานฉ่ำเลยค่ะคุ้มค่ามากกิโลละเจ็ดสิบบาทอร่อยมากค่ะ กินเนี่ยค่ะต่อครั้งกัดกินก้วมๆก็ได้หรือจะใช้มีด หั่นก็ได้นี่เปลือกนี่ล้างอย่างดีแล้วนะคะ ล้างด้วยน้ำยาล้างผลไม้ค่ะ แต่แก้วน้ำยาล้างผลไม้ของแก้วคือมะกรูดค่ะ น้ำมะกรูดที่แก้วมาทำน้ำยาล้างจานเองค่ะแต่แก้วใช้น้ำมะกรูดผสม กับน้ำยาล้างจานใส่ใส่สารขจัดอย่างนั้นนิดเดียวนะคะ แก้วก็ใช้ น้ำมะกรูดเนี่ยล้างผลไม้เปลือกผลไม้ก็จะกินได้ทั้งเปลือกค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่ไว้ใจกลัวเป็นยาฆ่าแมลงเนาะก็คิดเยอะนิดนึงกินอะไรขนาดแก้วกินอาหารอย่างนี้นะแก้วยังเป็นไขมันไม่ดีเกินเลยค่ะคุณหมอบอกให้แก้ว ไม่ให้กินไข่แดงนะกินแต่ไข่ขาวแล้วไม่ให้กินเนื้อสัตว์ แล้วก็ ไม่ให้กินอาหารมันอาหารอะไรหวานอย่างเงี้ยเพราะว่ามีไขมันไม่ดีเกินแล้วให้ออกกำลังที่สำคัญนะแต่แก้วขี้เกียจขี้เกียจไม่ได้ออกกำลังเลยน้องๆที่ทำงานก็บอกพี่แก้วตัวผอมนิดเดียวทำไมมีไขมันอันนี้มันอยู่ที่อาหารการกินเนาะและการออกกำลังกายของเรามันไม่เกี่ยวกับอ้วนหรือผอมนะคะคนผอมก็มีไขมันเกินได้นะคะ ไขมันไม่ดีเยอะกว่าไขมันดีค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนทุกเพื่อนเพื่อนทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ กินดีอยู่ดีกินง่ายอยู่ง่าย อยากกินอะไรก็กินค่ะ แต่กินพอประมาณนะคะ รักทุกทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แก้วด้วยนะคะ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆค่ะ สวัสดีมีความสุขค่ะทุกท่าน